สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสรุปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานเจ้ารอก ที่มีชื่อว่า Browning Andaman นะฮะ ก็จะเป็นรอก เบอร์ 8,000 นะครับ เนี่ยฮะ เป็นรุ่น 8,000 นะครับ ก็เป็นรอกขนาดใหญ่นะฮะ เนี่ยครับ น้ำหนักก็น่าจะมีประมาณเกือบเกือบครึ่งโลได้นะครับ ตัวรอกนะฮะ ก็ผมจะสรุป แบบง่ายๆเลยนะครับ แบบสั้นๆนะตั้งแต่ต้นคลิปนี้เลยนะครับ ว่าน่าผิดหวังนะครับสำหรับผมนะฮะ ก็ถามว่าน่าผิดหวังยังไงนะครับ ก็คือ ล่าสุดนะครับ ผมเอาไปตกปลานะครับ คือรอกตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ ยังไม่เคยได้ปลาเลยนะครับ ยังไม่เคยได้ปลา แล้วก็ พอดีว่า ล่าสุดนะครับ ไปตกปลาที่บ่อแห่งหนึ่งนะฮะ เพิ่งจะโยนเหยื่อลงไป2ไม้นะครับ ลงไป2ไม้ปุ๊บนะฮะแล้วก็ ไม่มีปลามาดึงนะครับ ไม่มีปลามาตอดมาดึงอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะไม้ที่2เนี่ยผมก็หมุนขึ้นมานะครับ เพราะว่าเห็นว่ามันเงียบนะ ดึงขึ้นมาเพื่อจะเหวี่ยงเหยื่อไม้ที่3นะครับ ในขณะที่กำลัง กรอสายกลับเนี่ย ก็ เราก็จะปรับนะเราก็จะปรับไอ้ตัว drag นะตัว drag หน้าเนี่ยให้มันแข็งนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ spool มันไม่ขยับนะครับ เราก็จะได้กอสายกลับมาได้นะทีนี้พอหลังจากที่เรากำลังกอสายเข้ามาเนี่ย ความรู้สึกคือ ตัว spool เนี่ยนะครับ มันเหมือนกับมันเงียบๆนะครับ มันเงียบๆก็คือพูดง่ายๆก็คือไอ้เขี้ยว ตรงนี้นะฮะ เขี้ยวตรงนี้นะครับ มันจะต้องไปเสียดสีหรือว่าไปกรีดกับตัวเฟือง นะครับ จะต้องไปกรีดกับตัวเฟืองตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะต้องพูดง่ายๆก็คือ spool เนี่ยต้องสามารถที่จะหมุนได้เวลาปลามันดึงสายนะครับ ดึงสายจาก spool ออกไป นะครับ ตัวกรีดเสียงตัวนี้นะครับ หรือที่บางท่านอาจจะเรียกว่าตัวคลิกเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยฮะมันจะเป็นแผ่นโลหะที่ยึดกับน็อต2ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี เป็นแผ่นโลหะที่โค้งลงมาเพื่อจะมาอยู่ในตำแหน่ง ใกล้ๆกับ จุดกลางตรงนี้นะครับ มันจะทำหน้าที่ในการ เสียดสีกับ ตัวนี้นะครับ ตัวเฟืองตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะกรีดกันนะครับ มันก็จะทำให้เกิดเสียงนะครับ ซึ่งรอกที่มีคุณภาพนะครับที่ดีหน่อยเนี่ย นะที่ผมสังเกตนะครับ มันก็จะเป็นระบบสปริงนะฮะคือ เขาก็จะมีระบบเป็นสปริงนะครับ ออกแบบมา หรือถ้าเกิดมันจะเป็นแผ่นโลหะแบบนี้เนี่ยก็น่าที่จะ ทำออกมาได้แข็งแรงกว่านี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยน่าผิดหวังนะครับที่ผมบอกนะก็คือ น่าผิดหวังในเรื่องของเจ้าตัวกรีดเสียงที่ว่าเนี่ย มันหักออกไปนะครับ มันหักโดยที่ปลาไม่ได้ดึงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าหักเพราะว่าปลามันมีการลากนะมีการลากให้สปูลมันหมุนแล้วก็สายถูกดึงออกไป อันนั้นก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับว่าโอเคมันมีการลากออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้งานหนักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวกรีดเสียงตัวนี้หักนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกนะครับสำหรับกรณีที่ถ้ารอกตัวนั้นเรามีการใช้งานอยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วก็มีการใช้งานหนักอยู่พอสมควร แต่ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันยังไม่เคยได้ปลานะฮะแล้วก็ยังไม่เคยมีปลาดึงด้วยนะครับ ไม่เคยมีปลาดึงให้สปูลมันหมุนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเสียงดังจากสปูลเนี่ย โดยเกิดจากปลาเป็นตัวดึงไม่มีนะครับ ไม่เคยใช้เลยนะครับ เพราะว่าผมได้ซื้อตัวนี้มาเมื่อประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมา เอาไปออกทริปตกปลาอยู่ประมาณ 2 ครั้งนะครับ ไม่เคยได้ปลาแม้แต่ตัวเดียว ไม่เคยมีปลามากินไอ้เบ็ดที่ใช้กับรอกตัวนี้เลยซะด้วยซ้ำนะครับ อาจจะมีตอดบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีนะครับ แต่ว่ามันไม่เคยดึง นะครับ ไม่เคยดึงสายออกไปนะครับ ที่จะทำให้สปูลมันหมุนนะ แต่ว่าพอเมื่อวานนี้ผมไปตกปลาอีกแห่งหนึ่งก็ปรากฏว่าเจอปัญหานะครับ มันหักนะมันหักในไม้ที่2นะตอนที่ผมกรอสายเก็บนะครับ ซึ่งจริงๆการกอสายเก็บเนี่ย โอกาสจะหักเนี่ยมันก็แทบจะต้องบอกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้โดยง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เราจะปรับไอ้ตัว drag เนี่ย ให้มันแข็งสักนิดนึงนะครับ ให้มันแข็งเพื่อที่เราไม่ต้องการให้สปูลมันหมุนในขณะที่เราก่อสายเก็บนะครับ แต่ปรากฏว่า พอเก็บสายกลับเข้ามาปุ๊บนะครับ มาตรวจสอบดูนะครับ ในขณะที่ผมเริ่มที่จะคลาย นะเริ่มที่จะคลายตัวสปูลให้มันหลวมสักนิดนึงเพื่อเราจะได้จัดเรียงสายใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ได้สายระดับความยาวที่ต้องการก่อนจะเหวี่ยงเหยื่อในไม้ถัดไป ก็ปรากฏว่ามันเงียบนะตอนนั้นผมก็สังเกตว่าเฮ้ยมันแปลกนะครับ แล้วก็ มาตรวจสอบดูก็ปรากฏว่า มันก็คือตัวเนี้ยมันหักนะครับ ทีนี้ถามว่าหักเนี่ยหักได้เพราะอะไรนะครับ ประการแรกก็คือถ้าพูดถึงการใช้งานก่อนก็คือว่าเนื่องจาก ผมเอาไปใช้งานแล้วไม่เคยมีปลาดึงเลยนะครับ ไม่เคยมีปลาแบบลากยาวๆนะครับ แบบพวกปลาสวายลากหรือปลาบึกลากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นปลาพวกนั้นลากนะครับ แล้วก็ในขณะที่เราต่อสู้กับปลาเย่อกับปลาเนี่ยแน่นอนอาจจะมีการปรับเบรกบ้าง แข็งบ้างอ่อนบ้าง แล้วปลามันมีการดึงออกไปได้บ้างอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ถือว่ามันตายในหน้าที่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่ มันหักโดยที่ยังไม่เคยมีปลา มากินเบ็ดนะฮะไม่เคยมีการใช้รอกตัวนี้เย่อกับปลาสู้กับปลาใด ๆ เลย แล้วมันหักนะครับ ผมก็ต้องสันนิษฐานก่อนว่าเกิดจากการผลิต ตั้งแต่ต้นนะฮะเกิดจากการผลิตตั้งแต่ต้นว่า ไอ้เจ้าชิ้นนี้นะฮะโลหะแผ่นนี้มันน่าจะบอบบางเกินไป นะครับ อาจจะเป็นเฉพาะตัวนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าตั้งแต่ตอนได้รับมาเนี่ย เราก็ เคยมี นะฮะตอนที่ผมได้มาใหม่ๆเนี่ยแน่นอนว่า เราก็ต้องมีการเคยจับแล้วก็ลองปรับด้วยมือดูนะครับ เคยลองปรับด้วยมือดูบ้าง ซึ่งในขณะที่เราปรับด้วยมือดูเนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะหมุนได้เร็วเท่ากับปลาดึงอยู่แล้วนะครับ เราพยายามลองหมุนดูเพื่อจะฟังเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฟังเสียงว่าเสียงเบรกเป็นยังไงนะครับ เสียงสปูนที่มันดังเวลามันหมุนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ได้แค่ทดลองได้แค่นั้นนะฮะแต่พอไปใช้งานจริงนะครับ วันที่คาดว่า จะต้องได้ปลาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะตกปลาเพื่อได้ยินเสียงปลามันลาก จากรอกตัวนี้นะครับ ก็ปรากฏว่า เจอปัญหานะครับ คลิกเสียงด้านในนะครับ ตัวกรีดเสียงหักนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ถ้าเกิดจะให้ผมรีวิวแบบสรุปแบบเอาตามความรู้สึกของผมเองนะ อันนี้ คนอื่นอาจจะชอบมันก็ได้นะครับ ในกรณีที่บางท่านอาจจะเคยซื้อเจ้ารุ่นนี้ไปใช้นะครับ แล้วก็อาจจะปัจจุบันอาจจะยังเป็นเจ้าของรุ่นนี้หรือว่ามันจะมีเป็นเบอร์ 10,000 อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ก็เข้าใจว่าตัวกรีดเสียงเนี่ย ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ จริงๆรุ่นนี้ผมเห็นเขามีขายตั้งแต่เบอร์ 500 นะครับ แล้วก็สี spool ก็มีให้เลือกเป็นสีทองกับสีแดงนะครับ ก็ผมเลือกสีแดงมาเพราะว่าสีทองมันหมดนะครับ ก็ปรากฏว่าเนี่ยฮะตัวกรีดเสียงมันหักนะครับ ท่านอื่นไม่รู้ว่าเจอกันยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเจออาจจะเจอตัวที่QC มันดีก็อาจจะไม่มีปัญหาก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยเจอตัวนี้แล้วผิดหวังมากนะครับ ผิดหวังจริง แล้วมันทำให้วันนั้นเราตกปลาด้วยความ ไม่มีความสนุกนะครับ เพราะว่าการตกปลาเราก็อยากจะได้ยินเสียงรอกมันทำงานนะครับ เวลาปลากินนะครับ ก็วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่กร่อยไปนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่า เรื่องอื่นนะฮะเรื่องของความแข็งแรงอื่นๆนะครับ สปูลเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ พวกระบบอะไรต่างๆเนี่ย ความไหลลื่นนะครับ แล้วก็ลูกปืนอะไรต่างๆ เป็นลูกปืนตี เป็นแบบ one way นะครับ ก็คือหมุนนะฮะการตีกลับนะครับ เป็นแบบ anti reverse นะใช้ลูกปืนนะครับ ไม่ได้เป็นใช้ตัวเขี้ยวล็อกนะครับ อย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับ น้ำหนักก็พอประมาณนะครับ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะมีประมาณเกือบเกือบน่าจะเกือบเกือบครึ่งโลหรือประมาณนั้นนะฮะ400-500 กรัมนะครับ เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ เรื่องอื่นมันโอเคนะ แต่พอมันเจอว่าตัวนี้หักง่ายเกินไปเนี่ย ก็ ทำให้รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เรื่องของความทนทานนะฮะแต่เดี๋ยวเรื่องการซ่อมมันไม่น่ายากอะไรนะครับ ก็แค่ขันน็อตตัวนี้ออกแล้วก็หาแผ่นโลหะ ซึ่งแผ่นโลหะเนี่ย ก็แผ่นโลหะประเภทอย่างนี้แหละครับ เป็นแผ่นโลหะแบบบางๆ นะฮะที่มันสามารถ เวลามันกรีดกับตัวเฟืองเนี่ย นะครับเนี่ย เนี่ยถ้ามันกรีดกับตัวเฟืองแล้วมันดังออกมาได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ซึ่งไอ้แผ่นโลหะแบบนี้นะครับ จริงๆก็บางท่านก็ใช้พวกกิ๊บหนีบผมบางๆอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมแกะมาจากม้วนเทปวิดีโอแบบเก่านะครับ ก็พอดีไปเห็น มีคลิปของน้าท่านหนึ่งนะครับ ก็จำไม่ได้แล้วว่าเป็นคลิปไหนนะฮะต้องขออภัยด้วย แต่ว่าก็ต้องขอบคุณมากที่ ให้เรามองว่ามันน่าจะใช้วัสดุไอ้ตัวนี้นะครับ เอามาทดแทนนะครับ เอามาทดแทนในจุดนี้ได้นะครับเนี่ย ก็คือเดี๋ยวอาจจะต้องมีการตัดมีการดัดนะครับ แล้วก็เอามาติดตั้งแทนนะครับ แล้วก็ดัดให้มันมากรีดบริเวณเฟืองที่จะอยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็น่าจะกลับมาใช้ได้ส่งเสียงดังได้ตามปกตินะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับ แต่ว่าจะมาบอกว่า เจ้ารอกยี่ห้อ Browning Andaman นะฮะหมายเลขเบอร์ 8,000 นะครับ เนี่ยหมายเลขเบอร์ 8,000 ก็ถือว่าเป็นเบอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่นะ เหมาะสำหรับแบบไปตกปลาแบบ น้ำหนักเป็น 10 โลอ่ะนะครับ เอาอยู่แน่นอนนะฮะ แต่พอมาเจออาการว่ารอกมันใบ้นะครับ ตัวกรีดเสียงขาดไปหักไปก็ มันทำให้การตกปลาในวันนั้นก็ถือว่ากร่อยไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปแก้ไขอีกทีนึงนะครับ แล้วก็คงจะไป แก้ตัวที่หมายเดิมอีกครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตในคลิปหน้าต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สรุปนะครับ Browning Andaman นะฮะ หมายเลขอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ ที่เป็นระบบ ตัวกรีดเสียงแบบที่เป็นแผ่นโลหะ แบบนี้นะครับสำหรับตัวที่ผมเจอ ไม่ทนนะครับสำหรับผมนะฮะแต่ของท่านอื่นอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับ นะขึ้นอยู่กับการผลิตว่า QC ตัวนี้มันอาจจะไม่ดีมาหรือยังไงตั้งแต่ต้นอันนี้ก็บอกไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมเจอตัวนี้แล้วผิดหวังครับนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ